قالا ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا أو أن يطغى. قال لا تخافا إنني معكما أسمع.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับขอความรักความสันติความจำเริญความเอ็นดูเมตตายิ่งจากแห่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พระองค์ผู้ทรงกรุณาพระองค์ผู้ทรงปราณีต่อบ่าวของพระองค์อยู่เสมอพึงประสบแด่พี่น้องที่รักของอัลลอฮฺทุกท่านครับและความรักที่มีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นก็คือรักท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับพี่น้องที่รักของอัลลอฮฺครับแล้วก็รักบรรดานบี ที่อัลลอฮฺได้ทรงรักบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรักบรรดาผู้ที่ปฏิบัติดีตามมานะครับบรรดาสลัฟุศศอลิฮ์นะครับในยุค300ปีแรกนะครับแล้วก็บรรดาที่เป็นผู้ที่ปฏิบัติความดีงามบรรดานักวิชาการที่ เรื่องของวิชาการต่างๆนะครับการรวบรวมตำรับตำราจากเรื่องของซีเราะห์นบวีนะครับหรือเรื่องราวของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจากเนื้อหาที่ถูกต้องมีที่มาที่ไป มีแหล่งที่อ้างอิงโดยเฉพาะอัสลุกิศซะฮะอัลกุรอานครับจาก ประวัติศาสตร์ที่ดีที่สุดที่ยอดเยี่ยมที่สุดก็คือจากอัลกุรอาน แล้วก็คำบอกเล่าของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ฮิจเราะห์ของท่านนบีอย่างที่นำเรียนจึงไม่นะครับว่าไม่ใช่เป็นแค่คำว่าฮิจเราะห์เท่านั้นแต่มีอิบเราะห์หรือเรียกว่ามีข้อคิด มีขวัญและกำลังใจ เป็นสิ่งที่ ใครก็ตามที่ผู้ที่ศรัทธาได้เรียนรู้จะมีกำลังใจนะครับอย่าสิ้นหวังในความเมตตาของอัลลอฮ์ ใครก็ตามที่ผู้ศรัทธานั้นเกิดความรู้สึก ระทมทุกข์หรือทุกข์ระทม ครับความยากลำบากความขาดแคลนความกลัวใดๆทั้งสิ้นแล้วเนี่ยหันกลับไปดูนะครับว่าอัลลอฮ์ทรงช่วยเหลือท่านนบีอย่างไรความยากลำบากของท่านนบีเป็นอย่างไรบรรดาซอฮาบะห์ลำบากแบบไหนแล้วเราก็เรียนรู้อินชาอัลลอฮ์ครับเราจะมีผู้ศรัทธาจะมีกำลังใจเป็นอย่างมากครับ นำเรียนเรื่องราวของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับฮิจเราะห์น่าจะอยู่ในช่วงของตอนที่5นะครับ หลังจากที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ออกเดินทาง ชาวกุเรชมักกะฮ์พากันสิ้นหวัง3วัน3คืนที่ไล่ล่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพวกเขาได้รับการปราชัยที่เป็นเช่นนี้เพราะอะไรแล้ว เพราะอัลลอฮ์ให้การช่วยเหลือท่านนบีนะครับกับท่านอบูบักรในการเดินทางนี่คือสิ่งที่เรื่องราวที่น่าสนใจครับพี่น้องครับ ผู้ที่นำทางท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ได้รับ สัญญาในการว่าจ้างให้ท่านอับดุลลอฮ์บินอุรอยกิตตอนนั้นท่านยังไม่ใช่มุสลิมนะแต่ความมีอามานะห์ความซื่อสัตย์ของท่านเนี่ยนะครับได้นำอูฐมา2ตัวให้ท่านนบีได้ขี่ไปนะครับแล้วก็นำมาอูฐนั้นมาพบกันนะครับที่ถ้ำซูดนะหลังถ้ำมาหลังถ้ำซูดแล้วก็เดินทางมาครับเดินทางมา ท่านนบีเนี่ยนะครับดูนะครับว่าความไว้เนื้อเชื่อใจของท่านอับดุลลอฮ์บินอุรอยกิตก็จะถูกกล่าวถึงอยู่เสมอถึงแม้ว่าท่านตอนนั้นยังไม่รับอิสลามก็ตาม นะครับ ทั้งสองท่านนัดหมายกันให้เข้ามาที่ถ้ำซูดหลังจากนั้น3คืนเหตุการณ์อย่างที่นำเรียนว่าครั้งนี้เกิดขึ้นนะครับ ในคืนของวันจันทร์เราจะสังเกตว่าท่านนบีเดินทางในเวลากลางคืนนะครับความยากลำบากเพียงใดเล่าพี่น้องครับไม่มีแสงไฟ ไม่มี ตะเกียงนะไม่มีแสงไฟความยากลำบากของท่านนบีเนี่ยเวลาที่เราได้พบกับความยากลำบากลองหันกลับมาดูนะครับว่านบีนั้นลำบากมากกว่าเราสักเพียงใดครับในช่วงแรกของเดือนรอบิอุลอาวัลปีที่1ของการอพยพซึ่งก็ตรงกับเดือนกันยายนปีคริสต์ศักราชที่622ครับ ท่านอับดุลลอฮ์บินอุรอยกิตนำอูฐ2ตัวมาให้ท่านทั้งสองขี่นะครับท่านอบูบักรบอกกับท่านนบีว่าท่านนบีครับขี่อูฐตัวใดตัวหนึ่งที่ฉันเป็นเจ้าของท่านอับดุลลอฮ์บอกว่าขี่อูฐตัวใดตัวหนึ่งเถิด ที่เป็นเจ้าของมันหลังจากนั้นท่านอบูบักรก็จูงอูฐที่ดีที่สุดมาให้ท่านนบีขี่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงกล่าวว่าฉันจะขอจ่ายราคาของมัน ท่านอับดุลลอฮ์บินอุรอยกิตได้นำอูฐมาเนี่ย2ตัว อูฐที่มีฝีเท้าดีที่สุดในการเดินทางระยะไกล นะครับเป็นอูฐที่ จัดเตรียมไว้อย่างดีแต่ท่านนบีเนี่ย นะครับไม่ยอมที่จะ แบบขี่แบบโดยที่ไม่ให้ค่าจ้างรางวัลอะไรท่านนบีบอกว่านอกจากการเดินทางแล้วเนี่ย จงนำค่าตอบแทนจากราคาของอูฐนี้ไปให้ด้วยนะ ท่านนบีก็มอบให้นี่คือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับ ในตอนนั้นเองครับท่านหญิงอัสมาเราย้อนกลับมาดูว่าตัวอย่างของท่านหญิงอัสมาซึ่งเป็นตัวอย่างของมุสลิมะที่ศรัทธาซอฮาบิยะห์ที่ศรัทธาเธอได้มีบทบาทในเหตุการณ์นี้อย่างไร ท่านหญิงอัสมาบินติอบีบักรรอฎิยัลลอฮุอันฮุมา ได้นำเสบียงอาหารมาให้กับท่านทั้งสองแต่เธอลืมหยิบเชือกสำหรับ ใช้แขวนถุงเสบียงอาหารติดไว้บนอานหลังอูฐมาด้วย เธอจึงฉีกผ้า คาดเอวของตัวเองออกเป็น2ชิ้น แล้วชิ้นหนึ่งก็ใช้สำหรับผูกเสื้อผ้าของตัวเองไว้ตามเดิม จากเหตุการณ์นี้เองทำให้เธอได้รับฉายาว่าหญิงสาวเจ้าของเชือกรัดเอว2เส้นนะครับอันนี้อยู่ในโซเฮบุคอรี เล่ม1นะครับ หน้า553และก็ในอิบนุฮิชามเราะฮิมะฮุลลอฮ์นะครับได้กล่าวไว้เช่นกันบันทึกไว้นะครับ เล่ม1นะครับหน้า486นะครับหลังจากนั้นครับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม กับท่านอบูบักรอัสซิดดีก รอฎิยัลลอฮุอันรวมถึงท่านอามีรบินฟาฮิเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันได้ออกเดินทางโดยการนำของท่านอับดุลลอฮ์บินอุรอยกิต ไปตามเส้นทางตลอดแนวชายฝั่งการเดินทางเริ่มแล้วครับ เส้นทางแรก ที่กองคาราวานเล็กๆนี้ใช้หลังจากออกจากถ้ำก็คือเส้นทางมุ่งไปยังทิศใต้คือไปทางเยเมน หรือยามันปัจจุบันนี้นะครับหลังจากนั้นก็หันมาเดินทางมุ่งไปยังทิศตะวันตกตามแนวชายฝั่งทะเลนะครับดูความยากลำบากเลยนะครับ จนกระทั่งมาถึงเส้นทางที่ไม่ค่อยเป็นที่รู้จักของผู้คนมากนักก็หันมุ่งไปยังทิศเหนือซึ่งอยู่ใกล้กับชายฝั่งทะเลแดงนี่เป็นการใช้เส้นทางที่น้อยคนที่จะรู้จักและเลือกใช้เส้นทางนี้สำหรับการเดินทางเพราะมันมีแต่ความยากลำบากเหลือเกิน ท่านอิบนุอิสฮากรอฮุอัน อิบนุอิสฮากรอฮิมะฮุลลอฮ์นะครับได้กล่าวถึงจุดต่างๆที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเดินทางผ่านนะครับท่านอิบนุอิสฮากรอฮิมะฮุลลอฮ์นะครับท่านเป็นผู้ที่บันทึกเรื่องราวในประวัติศาสตร์ไว้อย่างยอดเยี่ยมมากนะครับหนังสือของท่านหลายเล่มที่เกี่ยวกับเรื่องซีเราะห์ของท่านนบี หรือเหตุการณ์ประวัติศาสตร์นะครับอุลามะได้ให้การรับรองเป็นอย่างมากครับ เดินทางผ่านท่านอิบนุอิสฮาก ได้เล่านะครับว่าคนนำทางพาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตามเส้นทาง ที่ราบลุ่มของมักกะฮ์ก็ลัดเลาะไปตามแนวชายฝั่งทะเลนะครับ โดยข้ามเส้นทางหลักไปที่ด้านหนึ่งของอัลฟาอัสฟานหลังจากนั้นก็มุ่งไปยังกุดอยโดยผ่านหุบเขาอามัด ซึ่งจุดนี้เองที่อับดุลลอฮ์บินอุรอยกิตได้ขออนุญาตทั้งสองท่านเพื่อเลือกเส้นทางเองเมื่อเขาได้รับอนุญาตแล้ว ท่านอับดุลลอฮ์บินอุรอยกิตก็พาทั้งสองท่านมุ่งไปยัง อัลคอรอตต่อด้วยซะนียตุนมะเราะห์นะครับเป็นชื่อนะครับ เป็นชื่อสถานที่ลิกฟัน มัดดายะลิกมัจจละมิยะมัรยะมิฮาดมัรยะซุลกุดวัยซีซิกาซิดนะครับเป็นชื่อสถานที่นะครับอัน จดายิดอันอัจรุด ซะละลัมมัลลายะตาฮินอัลบาบิดอัลฟายะอัลอารุด ซิยตุนอาอิดซึ่งอยู่ชายฝั่งอยู่ฝั่งของรุกูบะรีอิมแล้วก็มุ่งไปยังกูบะนะครับกำลังจะเดินทางไปที่กูบะนะครับในอิบนุฮิชามรอฮิมะฮุลลอฮ์ได้บันทึกนะครับสถานที่เหล่านี้ไว้ในหนังสือของท่าน ครับเล่มหนึ่งนะครับหน้า 491 ถึง 492 นะครับในชื่อสถานที่ต่างๆ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับมาดูซิว่าเมื่อท่านนบีเริ่มเดินทาง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างเส้นทางของการอพยพของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม หนึ่งนั่นก็คือท่านอิหม่ามบุคอรีรอฮิมะฮุลลอฮ์ ได้รายงานจากท่านอบูบักรอัสซิดดีกรอฎิยัลลอฮุอันนะครับได้เล่าว่าพวกเราเดินทางกันทั้งวันทั้งคืนโดยหยุดพักจนกระทั่งถึงเวลาเที่ยงวัน กลางคืนอันหนาวเหน็บกลางวันอันมีแต่ความร้อนระอุของดวงอาทิตย์นะครับแล้วก็ความร้อน ของทะเลทรายเส้นทางที่เราใช้เดินทางนี้คับแคบและไม่เคยมีใครผ่านมาก่อน แต่แล้วพวกเราก็เห็นหินขนาดใหญ่ก้อนหนึ่งที่สามารถใช้หลบแสงแดดพวกเราจึงเข้าไปพักที่นั่นฉันหมายถึงท่านอบูบักรอัสซิดดีก รอฎิยัลลอฮุอันก็ได้จัดเตรียมพื้นที่และก็ปูผ้ารองให้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้นอนพักณที่นั่นดูนะครับความรักของท่านอบูบักรที่มีกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านบอกว่าท่านได้ปูด้วยกับมือของฉันเองเมื่อเสร็จสิ้นแล้วจึงกล่าวว่าเมื่อเสร็จแล้วเนี่ยจากการปูผ้าแล้วนะครับ แล้วก็บอกกับท่านนบีว่าท่านนบีครับเข้าไปนอนพักเถิดโอ้นบีของอัลลอฮ์โอ้ท่านรอซูล ฉันจะเฝ้าดูแลท่านนบีเองนี่คือการเสียสละของท่านอบูบักรนะครับท่านนบีจึงเข้าไปนอนพักส่วนฉันก็ออกไปดูลาดเลารอบๆนั้น แล้วฉันก็เห็นคนเลี้ยงแพะอยู่อีกฝั่งของก้อนหินนั้นเขาคงจะต้องการเข้ามาหาหลบแดดเหมือนพวกเรา ท่านจึงถามเขาไปว่าเจ้าเลี้ยงแพะให้ใครกันหรือ เขาตอบว่าฉันเลี้ยงมันให้กับชาวมะดีนะห์และก็ชาวมักกะห์ ท่านจึงถามเขาว่าแพะของเจ้ามีนมหรือไม่เขาตอบว่ามีครับฉันจึงถามไปว่าเจ้าสามารถที่ทำนมมันได้ไหมเขาตอบว่าได้สิ เขาก็นำแพะมาฉันบอกว่าช่วยปัดเศษดินเศษขนและสิ่งสกปรกออกจากเต้านมของมันก่อนนะแล้วเราก็รีดนมออกมา ท่านนบีก็รีดนมท่านอบูบักรและท่านนบีก็รีดนมครับส่วนฉันก็ไปเตรียมภาชนะสำหรับให้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้นำภาชนะที่ใช้เก็บน้ำดื่มแล้วก็อาบน้ำละหมาดเอามาใส่น้ำนมนั้นก็จะมีภาชนะที่ใส่สำหรับอาบน้ำละหมาดด้วยนะครับแล้วท่านนบีเดินทางนะครับท่านจะพกไปด้วยพกพาไปด้วยนำปิดด้วยกับการน้ำละหมาดฉะนั้นเป็นน้องครับเวลาเราเดินทางนะ อย่าลืมที่จะไม่ลืมนะครับในการที่ผู้ศรัทธาจะไม่ลืมเวลาที่ ควรที่จะเตรียมน้ำละหมาดไว้เสมอแต่ปัจจุบันเนี่ยมีความสะดวกมากนะครับ หลังจากนั้นฉันจึงเอาไปให้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตอนนั้นท่านกำลังนอนพักอยู่ ดูความเกรงใจของท่านอบูบักรที่มีต่อท่านนบีท่านบอกว่า ฉันเกรงใจที่จะรบกวนการนอนของท่าน จึงรอจนกระทั่งตื่นนะครับแล้วก็ยื่นน้ำนมที่ฉันนำไปแช่ในน้ำเพื่อให้ท่านนบีได้ดื่มครับท่านนบีบอกกับท่านว่าดื่มเถิดโอ้ท่านนบีดื่มเถิดนะครับแต่ท่านนบีก็บอกอบูบักรดื่มก่อนนะ ท่านนบีจึงได้ดื่มจนอิ่มหลังจากนั้นท่านนบีก็ถามว่าเราพร้อมที่จะเดินทางไปต่อหรือยังท่านฉันจึงตอบหมายว่าท่านบอกว่าพร้อมแล้วครับท่านนบีจึงกล่าวว่าถ้าเช่นนั้นเราออกเดินทางไปกันต่อแต่นะนี่คือความยากลำบากของท่านนบี ครับความรักของท่านอบูบักรอัสซิดดีกที่มีต่อท่านนบีการบริการการคิดมะครับการรับใช้ท่านนบีติดอยู่กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอยู่เสมอนี่คือเรื่องราวการอพยพของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างเส้นทางอพยพนะครับก่อนที่จะไปถึงกุบะจะเป็นอย่างไรอินชาอัลลอฮ์เราติดตามเรื่องราวฮิจเราะห์ของท่านนบี มุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในโอกาสต่อไปครับวันนี้จากลาไปก่อนนะครับซุบฮานะกัลลอฮุมะวะบิฮัมดิกะอัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตะอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยฮิอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
قالا ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا أو أن يطغى. قال لا تخافا إنني معكما أسمع.